สวัสดีครับวันนี้ Top Solar Cell นะครับ ก็จะมานะครับส่งงานลูกค้านะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอบางปะอินนะครับ เป็น บ้านขนาดเล็กนะครับ บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ติดตั้งระบบ off-grid hybrid นะครับ เป็นขนาด 3.5 กิโลวัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์ นะฮะ อินเวอร์เตอร์เป็น high volt นะครับ 3.5 กิโลวัตต์ 24 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ที่ 24 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ โดยเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมา รีวิวนะครับ ให้ดูว่านะครับ เราเปิดอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับกินไฟอยู่ที่ 1,595 วัตต์นะครับตีคร่าวๆไปเลยนะครับ นะฮะอยู่ที่ 7 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเปิดอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ power box นะครับ นะฮะ24 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็นะครับ เปิดไฟในห้องนอนนะครับ ของลูกค้านี่ก็มีพัดลมนะครับ แล้วก็หลอดไฟแสงสว่างบนบันไดนะครับ หลอดไฟแสงสว่างบนบันได แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมี นะครับพัดลมหนึ่งตัวนะครับ หลอดไฟแสงสว่างในห้องรับแขกหนึ่งนะครับ แล้วก็มี เปิดไฟแล้วก็เปิด เครื่องบูทดูดควันนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เปิดแอร์18,000 BTU หนึ่งตัวนะครับ มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นของฮิตาชินะครับ ตู้เย็นของฮิตาชินะครับ นะฮะใช้งานอยู่นะครับ เปิดไฟใช้งานปกตินะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ มีหลอดไฟนะเปิดทีวี นะครับ เป็นบ้านขนาดเล็กนะครับ เป็นบ้านขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดู นะระบบที่เราติดตั้งคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ พร้อมจะส่งงานแล้วนะครับ ส่งงานให้ลูกค้านะครับ นะฮะ ตอนนี้เป็น ลูกค้าติดตั้งระบบ Wi-Fi ด้วยนะครับ ระบบ Wi-Fi นะครับ ระบบ Wi-Fi เราจะคิดแยกอีกราคาหนึ่งนะครับ ระบบ Wi-Fi อยู่ที่ รวมการติดตั้งอยู่ที่ 3,200 นะครับ เพิ่มจาก ราคาออกมานะครับ ระบบนี้ใช้ได้ใช้กับบ้านขนาดเล็กอย่างนี้ได้ทั้งหลังนะครับ นะลดค่าไฟ นะครับเดี๋ยวเรามาดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ในส่วนอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้นะครับ 5 โมงเย็นแล้วนะครับแผงเขาผลิตไฟไม่เพียงพอแล้วนะครับตอนนี้เขากินไฟจากแบตเตอรี่นะครับและก็ส่วนที่ผลิตได้นิดหน่อยของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อไป ผ่าน แผงจะผ่าน charger นะครับ แบตเตอรี่ก็จะผ่านอินเวอร์เตอร์ กับแผงรวมกันนะครับเพื่อจะไปใช้ที่โหลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานะของกันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้ อินเวอร์เตอร์กินไปที่ เนี่ยครับอยู่ที่ 32% นะครับ ตอนนี้แอร์อินเวอร์เตอร์ข้างล่างนะครับทำงานเย็นตัวแล้วนะครับนะฮะ เขาก็กินไฟน้อยลงนะครับ นะฮะ ดึงแบตเตอรี่อยู่ที่ นะครับ70กว่าแอมป์เลยนะครับนะฮะ ตอนนี้แอร์ทำงานนะครับ เรามาดูแบตเตอรี่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่โชว์สถานะที่3ขีดนะครับเป็นจอ LED โชว์ขีดเหมือนขีดแบตเตอรี่นะครับตอนนี้เหลืออยู่3ขีดนะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้ชาร์จเลยนะครับพอต่อระบบเสร็จเราก็นะครับ 5 โมงเย็นพอดีนะครับก็ จะส่งงานให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวทาง Top Solar Cell นะครับตอนนี้เปิดแอร์ run ทุกอย่างให้ดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ในส่วนมิเตอร์นะครับในส่วนมิเตอร์ การไฟฟ้าของลูกค้านะครับตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะครับตอนนี้เปิดแอร์อยู่ นะครับเปิดทีวีพัดลมเปิดไฟทั้งหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูมิเตอร์การไฟฟ้ากันนะครับตอนนี้แอร์เย็นตัวแล้วนะครับนี่เปิดแอร์อยู่ที่28 องศานะครับเดี๋ยวเราเพิ่มเลย เพิ่มอุณหภูมิลง นี่เลยครับ เอาสัก24 21 องศาเลย นะครับ นี่ 21 องศานะครับ พอ 21 องศาเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมิเตอร์การไฟฟ้ากันนะครับ มิเตอร์การไฟฟ้าของบ้านลูกค้านะครับ นะฮะ มิเตอร์การไฟฟ้ากันของบ้านลูกค้านะครับ บ้านลูกค้าบ้านเลขที่ 99 /165 นะครับให้ดูมิเตอร์นะครับ เนี่ยครับดูมิเตอร์ เนี่ยครับไม่หมุนเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ ไม่หมุน นะครับ ไม่หมุนเลยนะครับ นี่คือระบบ off grid นะครับ ระบบ off grid นะครับ จะพึ่งพาแผง solar cell แล้วก็แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา บายพาสใช้การไฟฟ้านะครับ ให้ดูนานๆนะครับ เดี๋ยว นะฮะ บ้านเลขที่ 99 ทับ165นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เลขที่บ้านลูกค้านะครับ เลขที่บ้านลูกค้า เนี่ย 99/165 นะครับ เราเข้าไปในบ้านกันนะครับ ว่าเรา เปิดแอร์กันจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ แอร์ยังติดนะครับ 21 องศานะครับ ทีวีพัดลมตู้เย็น ทำกับข้าวที่หลังบ้านนะครับ นะฮะ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติแต่มิเตอร์ไม่หมุน เพราะว่านะครับ ระบบ off grid นะครับ ระบบ off grid เขาจะ กินแบตเตอรี่ก่อน ตอนกลางวันเขาจะชาร์จไฟเขาจะกินไฟจากแผง solar cell นะครับ เหลือจากแผง solar cell ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ พอแบตเตอรี่หมดเขาถึงจะกิน ไอตัวนี้เขาจะสลับไฟการไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ เพื่อจะมาจ่ายไฟเข้าไปใช้ในบ้านนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เปิดแอร์ด้วยเปิดอะไรด้วยทุกอย่างนะครับ ก็ 1,020 วัตต์นะครับ ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่นะครับ2 ขีดนะครับ เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ Wi-Fi ที่ลูกค้านะครับสั่งเพิ่มกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันของ เจ้า Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราตั้งค่าให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับเราได้เปิดแอร์นะครับ นะฮะ จนทำให้แบตเตอรี่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่นะครับขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะครับ ตอนนี้หน้าจอเขาก็นะฮะ ดึงไฟจากการไฟฟ้านะครับ เข้ามา ที่แบตเตอรี่นะครับ พร้อมมีแผง โซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตไฟได้นิดหน่อยนะครับนะฮะเพื่อจะเอามาใช้ในโหลดนะครับตาม ลูกศรการไปของนะครับ ของทิศทางของไฟนะครับ โดยระบบนี้นะครับไม่มีการ ย้อนเข้าการไฟฟ้านะครับ เพราะเป็นระบบ off grid นะครับไฮบริดนะครับ นะฮะหากใครสนใจนะครับนะฮะ การติดตั้งนะครับระบบ Off-grid hybrid แบบนี้นะครับ แผงแบตเตอรี่นะครับ การไฟฟ้าเป็นระบบสำรองนะครับ ให้ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ 080-6511686 นะครับ ID Line TOP230128 นะครับสำหรับวันนี้ Top Solar Cell นะครับ ขอตัวนะครับกลับบ้านก่อนนะครับนะฮะก็ส่งงานลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ Top Solar Cell ขอสวัสดีครับ